ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัน-นะ-พัด Art Channel กันอีกรอบนึงครับ <coughs> วันนี้ก็ เริ่มตูนก็เริ่มทำงานอีกแล้วครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับ ซัมซุงนะครับ โทรศัพท์ เเขาให้เราคิดแผนโฆษณา ในปี สองพัน สามสิบ นะครับ ก็จะดูว่าในปี สองพันสามสิบ เรามีแนวแนวคิดหรือว่าแผนที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างไรนะครับ ก็เป็นการแข่งขันภายในประเทศไทย เอ สาม เองครับ เขียนตูนบอกว่าเดี๋ยว ร่างร่างภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวคืนเดียวก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมนะครับ ผลงานของ น้องตูน พัน-นะ-พัด Art Channel นะครับ ตามมาครับ ครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับพัน-นะ-พัด Art Channel อีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มาส่องดูงานของ พี่ตูนครับ นะครับ กับหัวข้ออะไร
อ่าการบริการของซัมซุงในอีกในปีสองพันสามสิบ
สองพันสามสิบนะครับ
ค่ะ
ว่า เรามีแผนที่จะโปรโมทยังไงใช่ไหม แล้วก็ วาดรูปส่งประกวดเข้าไป
ใช่
ถ้าได้รับคัดเลือกก็ได้รางวัลมโหฬาร <laughs> นี่ครับ
<laughs>
ตอนนี้ตูนมีแนวความคิดยังไงนี่ ขอดูภาพหน่อย
ก็
อันนี้เป็นภาพที่กำลังสเก็ตอยู่ใช่ไหม
คือ ใช่ค่ะก็ตรงนี้จะเป็นโทรศัพท์ที่เหมือนเป็นรุ่นเก่าๆของซัมซุงแล้วก็เหมือนแบบว่าพอเราจะซื้อสินค้าใหม่ก็คือไม่ต้องไปที่ศูนย์แต่ว่าพอกดเข้าไปในแอปก็คือจะมีพวกหุ่นยนต์ออกมาเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องเก่าให้เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่เลย
อืม นี่คือแผนการโฆษณา ของตูน
ใช่ กับการให้รับบริการ
อืม
แล้วก็หรือเป็นขั้นตอนต่างๆที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริการใหม่
อืม เราก็เลยใช้หุ่นยนต์
ๆใช่หุ่นยนต์จิ๋วที่แบบทะลุออกมาจากโทรศัพท์แล้วก็มาทำเปลี่ยนโทรศัพท์ให้ใหม่
นะ อันนี้เป็นจินตนาการ เอาสิ่งที่ประมาณแบบ สร้างได้นิดนึง คือแบบ เอาไงดี ที่มันสร้างได้ใช่ไหม สองพันสามสิบ นี่ เอ ไอ นี่หุ่นยนต์เข้ามาเยอะแล้วนะ สองพันสามสิบ อีกสิบปีข้างหน้าเอง ใช่ไหม อีกสิบปีจะเจอกันว่า จะสามารถใช้นวัตกรรมเนี้ย ถ้าสร้างได้จริงนี่เขาก็เอาไปไง ถ้าสร้างได้จริงคือเขาใช้ของเราเป็นนวัตกรรมของเขา ให้เขาโปรโมทสินค้าของเขา แต่ถ้าสร้างไม่ได้เราก็ตกรอบ เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่เขาสามารถ คืออย่างบริษัทเนี่ยถ้าเราตีโจทย์ของเขา เขาออกแบบมาเพื่ออะไร เพื่อออกแบบออกแบบการประกวดมาเพื่อ ต้องการให้ ต้องต้องการมอบเงินให้เด็กนั่นเหรอหรือว่าเขาออกแบบ ออกแบบโครงการของเขาเพื่อ ต้องการไอเดียของคนรุ่นใหม่แล้วมา ผนวกกับ การการขายของบริษัทเขา คือคล้ายๆว่าเขาเขาอยากได้ไอเดียของคนอื่น มา มาใช้โปรโมทสินค้าของเขาด้วยอย่างเงี้ยถ้ามันทำได้เขาก็ให้รางวัลเราเนี่ยแต่ถ้ามันทำไม่ได้มันยังไกลเกินฝันไปเราอาจจะ ไม่ได้รางวัลก็ได้ วันนี้มาดูตูทำงานนะครับวันนี้ลงสีขั้นตอนการลงสีพื้นนะดูนะแล้วก็อยู่กับน้องจิ้มลิ้ม <laughs> ร้องใหญ่นะ แต่ก็กินอาหารอิ่มแล้วนะจิ้มลิ้มเนี่ยนะ เนี่ยน้องจิ้มลิ้มสีเขียว ร้องใหญ่เลย กินอาหารอิ่มไปแล้วน้องจิ้มลิ้มอ่ะจะร้องทำไมอีก เอ สาม พี่ตูนบอกฝีมือแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆครับ มีงานให้ทำไปเรื่อยๆครับงานประกวดก็สู้ๆครับ
จะกระเด็นมาโดนกล่องเธอเนี่ย
<laughs> ผมไม่มีสมาธิในการทำงานเลยพี่ตูน นะตอนนี้จิมมิมกำลังนั่งดูพี่ตูนทำงานไปเรื่อยๆนะครับ กับ บรรยากาศการปาดฝีแปรงของพี่ตูนปุ๊บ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 นะครับ ถ้าตั้งใจดูจริงก็จะรู้ว่ามันเพลินขนาดไหน นะ พร้อมกับนกตัวน้อยที่เพิ่ง มาจากรังนะครับ ลงรังมานะครับ พี่ตูนให้ชื่อว่าจิ้มลิ้มสีเขียวนะครับสวยมากครับ นะสายหางคุ้นอยู่ครับตอนนี้คุ้นอยู่แต่ยังต้องป้อนอาหารนะครับ ใครสนใจรับไปเลี้ยงดูไหมจิ้มลิ้ม นะมีนกให้เลี้ยงดูตลอด เสร็จแล้วเขาก็เติบโตไปตามประสาของนกเขานะครับ สนุกสนานแล้วจิ้มลิ้ม เอาละเอาละจิ้มลิ้มดูจิ้มลิ้มกันต่อจิ้มลิ้มเชียร์พี่ตูนสุดใจเลย นะครับกับการประกวดวาดภาพของ ซัมซุง นะ แต่สีสีอะคริลิกนี่ มีข้อจำกัดอยู่อย่างนึงก็คือ ถ้าเราจะเกลี่ยสีนะครับ ก็อย่าให้สีเดิมแห้ง นะ แล้วเอาสีใหม่เข้าไป เช่นใช้สีขาวช่วยมันก็จะอ่อนลงนะครับ การเทคนิคหรือตูนเขียนสีนะครับ เป็นเทคนิค ในสไตล์สีน้ำมันนะครับ ปาดรู้สึกว่ามีความมันๆในตัวเองนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการชมผลงานของพี่ตูน ครับผู้ชมครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ มาดูงานพี่ตูนนะครับ อีกวันหนึ่ง วันนี้ให้พักเขาไม่ยอมแล้วใกล้เสร็จแล้ว ปวดหลังก็ปวด เดี๋ยวต้องนวดหลังอีกครับพี่ตูน จะเร่งให้เสร็จเพราะว่าส่งหมดเขตพรุ่งนี้เนาะ โอ้โห ทำไงดี ตอนแรกบอกว่าทิ้งไปเลย ไม่ยอม มีความพยายามเยอะมากตูน แต่ปวดหลังแล้วทีพ่อแม่เป็นห่วง ยังไงก็เป็นกำลังใจนะ ส่งแรงเชียร์ให้ได้รางวัลไง ก็จะได้หายปวด จะได้ก็ซื้อเคาน์เตอร์เพนก่อนเลย <laughs> ยาแก้ปวด อีกสิบปีข้างหน้านะครับ ซัมซุงของเรานะครับ อีกสิบปีข้างหน้า ก็ มีข้อเสนอก็คือ อ่า ซื้อขาตั้งใหม่ให้พี่ตูน รอก่อน ว่าอันไหนจะถูกใจ แต่มีถูกใจอยู่แล้ว แต่ว่ามันราคายังสูงอยู่ ไม่ใช่น้อยๆเลย ได้รางวัลครั้งหนึ่งซื้อหมดเลยตังค์
หยุดก็ไม่ไปไม่หยุด แล้วพรุ่งนี้หยุดอาจจะพาไปเดิน พาไปเดินได้นานด้วยเพราะว่าพ่อ ว่างตั้งสองคัน
ลังเลเลย
ไปสิ จะได้หาแรงบันดาลใจ
เอาล่ะถ้ามีคนมาแม่จะให้ซื้อ
ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตัก
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้จิ้มลิ้มมาแล้วนะครับ จิ้มลิ้มมาดูพี่ตูนทำงานด้วย วันนี้เริ่มบินได้แล้วนะครับ ไม่รู้จะต้องตัดปีกหรือเปล่าเนี่ย จิ้มลิ้ม แต่ไม่อยากตัดเออนะ กลางปีกแล้ว ไม่ต้องบินเลย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกลัวด้วย ยัง จิ้มลิ้ม ดูพี่ตูนทำงานไป ไม่ต้องบิน อยู่เฉยๆ ยังอีก นี่ทำท่าจะบิน ทำท่าจะบินเห็นไหม ฝึก แต่เป็นธรรมชาติของเขาไม่อยากตัดปีกเลยสงสาร
เพราะพรุ่งนี้เช้าน้องไปเรียนวาดรูปน้องก็ไม่อยู่ในห้อง ครึ่งวัน
เอาล่ะพี่ตูนลังเลแล้วพรุ่งนี้จะไปหาแรงบันดาลใจที่ไหนดีนะ
ก็เราขัดกันเยอะใช่ไหมพรุ่งนี้
ยี่สิบกว่าคนอ่ะ
โอ้ ครูไม่สอนหรอก ไม่เอาดีกว่าไม่กดดันตัวเอง
จิ้มลิ้มบินมานี่แล้ว
อาจจะอยาก
โอ้โหจิ้มลิ้มบินมานี่เลยอ่ะ ดูดิ จิ้มลิ้มร้ายมากเลยจิ้มลิ้มลงมา ดูพี่ตูนทำงานกัน จิ้มลิ้มเร็วๆ มาดูพี่ตูนทำงานต่อนะครับจิ้มลิ้มบินหนีไปละเริ่มบินได้แล้วก็ชอบบินนะครับ โหสวยหวานมากเลยงานเนาะแต่พอเข้ากล้องมันทำไมหวานอย่างนี้นะกับของจริง ในกล้องหวานกว่าเยอะเลย ออกหวาน พี่ตูนพอเหอะ
หึ
พอเหอะ
เดี๋ยวดิ
พอดูว่าพี่ตูนจะจะปวดหลังแล้วเดี๋ยวต้องนวดก่อน นั่งเรียนมาทั้งวัน
ว่าถ้าพี่จูนจะหยุดพรุ่งนี้
ก็ดีสิ
ก็ไปนั่งทำ